สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกๆคนนะคะ
สวัสดีทุกทุกคนครับ
ห่างหาย การทำคลิปไปหลายวันนะคะ ก็ ตอนนี้ก็เป็นตอนกลางคืนนะคะ น่าจะ3 ทุ่มประมาณ3 ทุ่มกว่าๆนะคะ พอดีลูกหลับแล้วค่ะ
ครับ ครับ
ก็ไปเจอของแปลกๆมาก็เลยจะมา <laughs> ชวนสามีรีวิวให้กินให้โชว์นิดนึงค่ะ
แปลกๆจริง
หน้าสดๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ คลิปนี้จะเป็น เรียกว่า ท้าให้สามีญี่ปุ่นนะคะ กินแมลงทอด
ๆอืม
<laughs> เป็นแมลงเมืองไทยค่ะนะคะ เดี๋ยวให้มาดูหน้าตากันว่าจะเป็นยังไงนะคะแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้อ้อมเลือกแมลงเองนะคะ เอาแบบที่มันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่อ่ะ ถ้าใครเคยกินก็น่าจะรู้จักอยู่นะคะ ก็เลือกมาแค่4อย่างนะคะ อันนี้น่าจะเป็น หนอนดักแด้หรือเปล่า ดักแด้นะคะ อันนี้เป็นตั๊กแตน แล้วก็อันนี้เป็นตัวอะไรไม่รู้เรียกไม่ถูกอ่ะ นะคะ อันนี้เป็นจิ้งหรีดนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองให้สามีเขากินดูว่าเขาจะกินได้หรือเปล่า นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ อ่ะค่ะ เดี๋ยวมาลองให้สามีเขาชิมกันก่อนนะคะ ว่าเขาจะกินได้ไหม เดี๋ยวให้เขาเลือกดูก่อน น้ำเตรียมเรียบร้อย <laughs> แต่อ้อมไม่กินนะ <laughs> แต่ลองให้เขากินดูก่อนว่าเขาจะกินได้หรือเปล่า เริ่มจากตัวไหนก่อน
กิน กินง่ายๆก่อนเนาะ
ง่ายๆก่อน
อันนี้
ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้กล้องซูมให้ดู ตัวนี้ อ่ะ ดูดิ
食べるよกินนะ
<laughs> กินเลย เป็นไง รสชาติเป็นไง รสชาติเป็นไง รู้สึกไง มัน
มัน
เค็มเค็มไหม
ไม่เค็มนะไม่มัน
ไม่รู้คืนนี้เขาจะแพ้หรือว่าเขาจะเข้าห้องน้ำท้องเสียหรือเปล่านี่ไม่รู้นะคะ อ่ะผ่านไปหนึ่งอย่าง ไหวไหม อันนี้อย่างที่สอง อันนี้เป็นตั๊กแตนนะคะ ตั๊กแตน ลองดูนะคะ เสียงอะไรเนาะ ก็แก๊กก็แก๊ก ตั๊กแตน
เอาไหม
เอาใหม่ เดี๋ยวกลัวไม่ชัด
อันนี้เคยกินนะมีวิธีกินใช่ไหมเอา
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยกิน
เอา ขาออกก่อน
เป็นคนไทยนะ คนไทย
แล้วก็
แต่ให้สามีญี่ปุ่นกิน เพราะว่าอ้อมไม่กิน
ที่ไหนที่มีไม่กินดีกว่าเนอะ
ก็ไม่รู้ว่าหางหรือเปล่า
อันนี้หรือเปล่า
หางหรือเปล่า
ไม่
ก็เขาทอดกรอบไปหมดแล้วอ่ะ
กินเลยเนาะ
กินเลย อันนี้เป็นไง รสชาติเป็นยังไงบ้าง
อืมอันนี้โอเค
อร่อยอยู่ใช่ไหม
เป็นกับเข้มเนาะ
กับแก้ม <laughs> ได้อยู่เลย กินน้ำก่อน มีมืออย่างนี้ด้วยนะกิน ต่อไปตัวที่3 ภารกิจนี้เขาจะสำเร็จหรือเปล่าลองดูนะ ว่าเขาจะเลือกกินตัวไหน อันนี้จิ้งหรีดอ่ะ แบบจี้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 เดี๋ยวตอนกลางคืนอ่ะ เนี่ยค่ะจิ้งหรีด
อันนี้ก็เอา
เคยกินไหม
ขอ อนุญาตเอาขาออกก่อนนะ
ได้ เอาที่คุณกินสบายใจเลย
ประมาณนี้ เส
เป็นไง วันหลังถ้าจิ้งหรีดเข้ามาในบ้านจะได้ไปเก็บจิ้งหรีดมาทอดให้กิน
ไม่ต้อง
เป็นไงบ้าง รสชาติ
รสชาติ
คล้ายๆกันไหม มันๆเหมือนกัน
อันนี้มาม่าเนาะแต่อันนี้ก็เป็นใกล้ๆกัน
อ๋อ อันนี้คล้ายๆกัน ตัวสุดท้ายเนี่ยตัวบิ๊กเลย บีเกอร์บ
อันนีี้
อันนี้ภาคเหนือกินนะบ้านอ้อมก็กินทำน้ำพริกด้วยเนี่ย อร่อยนะ น่าจะอร่อยนะ จริงๆมันตัวมันมีเนื้อไง
ตัวอะไรเหรออันนี้ตะกเตน
ไม่รู้ ไม่ใช่ ภาษาเหนือเรียกว่าจิกุ่งอ่ะแต่ไม่รู้ภาษากลางเรียกว่าอะไรไม่ได้หาข้อมูล
จิกุง อันนี้ผม
เอาปีกออก
พี่บอกเนาะ
เขาเป็นคนที่กลัวแมลงมาก เขาเป็นคนที่กลัวแมลงมากอะลากเข้ามา รีวิวอย่างนี้ได้นี่สุดยอดแล้วนะ ใครไม่ดูคลิปนี้นี่พลาดมากเลยดูคนญี่ปุ่นเนี่ย ไม่ไหวไหวไหมลองกัดนิดนึง
เอาฟัวออกนะ
เอาที่สบายใจเลยอะ ดู
ก็อันนี้เนาะ จับนี้ได้ไหม
ได้ เอาอย่างนี้เนอะ อ้อมว่าอร่อยนะ ตอนนี้น่าจะอร่อยนะ กินไหวไหม ไม่ไหวเอาออกก็ได้นะ ไปนะ ขออนุญาตนะคะ พักสักครู่
โอ้ย
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ มาละ เนี่ยค่ะ แสดงว่าชิมได้นะคะ 4 ตัวชิมได้ค่ะ แต่ว่าถ้าให้กินทั้งหมดจานเนี่ย ไม่น่ารอด นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้สามีเขาไปกินน้ำก่อนนะคะ ทำใจแป๊บหนึ่ง โอเค สามีไปพักเรียบร้อยแล้วนะคะ กินน้ำหมดไปละ1 ขวด <laughs> นะคะ ก็จริงๆถ้าใครได้เคยมาเที่ยวเมืองไทยอะค่ะ ทุกจังหวัดอะเขาจะมีเรียกว่ามีแมลงนะคะ มีแมลงที่แบบว่าสามารถกินได้แล้วก็กินไม่ได้นะคะ แต่เราก็ต้องแบบเลือกดูด้วยนะ เลือกดูด้วยว่า แมลงแบบบางคนอะกินแล้วแบบ แพ้ก็มีอย่างอ้อมเองเนี่ยบางทีไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่ อย่างผึ้งรวงผึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีคนกินเหมือนกัน มีเยอะนะคะ มีเยอะ ภาคเหนือก็มีนะคะ
ผึ้งของญี่ปุ่นก็กินเนาะ
กินทุกที่มีกินหมดแหละแมล
ของญี่ปุ่นก็กินผึ้ง
งที่กินได้มันก็มีประโยชน์นะ มีโปรตีน
ตั๊กแตนก็กิน เหมือนกัน
มีโปรตีนสูงเหมือนกันนะคะ โปรตีนแคลเซียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเลือกกินให้ดีนะคะ ไม่ใช่ว่าว่างๆปุ๊บเห็นแมลงอยู่บนเสาไฟแล้วก็ไป ขึ้นไปเก็บแมลงมาทอดเองอันนี้ไม่ได้นะ <laughs> ไม่ได้นะ คือบางทีแมลงที่เขามาขายกันตามตลาดหรือว่ารถเข็นอะไรเงี้ยค่ะ เขาจะแบบว่า จะเป็นแมลงที่เขาเพาะเลี้ยงอะค่ะ แบบเป็นพันธุ์อะคือเขาเพาะเลี้ยงอะซื้อมาเลี้ยงแล้วก็เอามาขายเงี้ย เวลาขายทีเขาขายเป็นกิโลหรือเปล่าไม่มั่นใจราคาแพงนะคะ ราคาสูง แล้วคนที่รับมาเขาก็จะมาทอดขายอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดูความสะอาดด้วยนะคะ เวลาจะซื้อมารับประทานเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเกิดกินแล้วแพ้หรือท้องเสียหรืออะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะคะ ก็ สำหรับวันนี้ อ้อมเอาแมลงมารีวิวให้ สามีเขา ชิมดูนะคะ แต่อ้อมไม่กิน กลัวกินแล้วเดี๋ยวกลัวมันจะ เรียกว่าอะไรอะ แพ้นะคะ กับร่างกายก็เลย เดี๋ยวกลัวจะไม่คุ้มนะคะ เพราะว่าไม่คุ้มกับค่ารักษาพยาบาลนะคะ ก็สามีเขาก็เคยกินอยู่บางตัวนะคะ บางตัวแต่เขาเป็นคนไม่ค่อยชอบแมลงเท่าไหร่ นะคะ โอเคเนาะ ทำไมหน้าอย่างนั้นเนาะ ไม่เอาแล้ว
ไม่รู้
<laughs> โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวลองเข้ามาดูกันนะคะ ว่าจะมีเรื่องสนุกสนุกหรือเป็นกิจกรรมอะไรให้ติดตามนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ แค่กดติดตามเรานะคะ แล้วก็คุณจะไม่พลาดข่าวสาร เรื่องสนุกข้อคิดดีๆจากทางเรานะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ